นอกรุ่ต่อมาไปโคราช มาที่โรงเรียนอนุบาลสุริยาอุทัยพิมาย อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา โรงเรียนนี้มีตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นป .6 มีนักเรียน 1,240 คน ครูและบุคลากรอีก 60 คน พอถึงวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ คุณโกวิทโพธามาศและบรรดาเพื่อนๆเจ้าของร้านตัดผมและช่างตัดผม จะรวมตัวกัน และผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาให้บริการตัดผมฟรีกับนักเรียนของโรงเรียนนี้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือลดค่าใช้จ่ายกับผู้ปกครอง เด็กๆได้ทรงผมที่หล่อสมใจ และถูกระเบียบของโรงเรียน
ชอบไหมทรงผมทรงนี้ชอบไหม ขอบ
และดูครับลูกค้าเยอะจริงๆนี่กำลังรอคิวเตรียมตัวหล่อ
มาอะไรกันมานั่งคอยอะไรเนี่ย ฮะ
ตัดผมครับ
ตัดผม
นี่ครับดูนะครับดูนี่
อ๋อเราต้องเอาบัตรคิว
หล่อด้วยเนี่ยหล่อ
ไม่เราต้องเอาบัตรคิวก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อเสียเงินไหมหรือว่าตัดฟรี
ตัดฟรีครับ
อ๋อถ้าเราไป จ้างเขาตัดเนี่ยเสียหัวละเท่าไหร่
40ครับ
40วันนี้ประหยัดรายจ่ายนะวันนี้เนาะ ช่วยเหลือพ่อแม่เนาะ
คุณโกวิทบอกว่า มาโรงเรียนนี้ทุกวันศุกร์ส่วนวันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็ตระเวนไปตามโรงเรียนอื่นและตามโรงพยาบาลต่างๆให้บริการฟรีเหมือนกัน
จริงๆเรามองถึงเรื่องลดต้นทุนค่าใช้จ่ายให้กับ น้องๆครับช่วยประหยัดผู้คือรายจ่ายให้ผู้ปกครองของน้องๆนักเรียนครับ
คนจิตใจงามแบบนี้ อยู่ที่ไหนก็เป็นโชคดีของชุมชน